สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมต้องเปลี่ยนบรรยากาศฉากหลังนิดนึงนะครับพอพอดีว่าวันนี้มาถ่ายคลิปที่ บ้านของเจ้าของช่องตัวจริงนะครับ เดี๋ยวเอาเจ้าของช่องตัวจริงให้ชมท้ายคลิปนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ต้นคลิปเนี่ยขอแนะนำเจ้าต้น aglaonema ต้นนี้ก่อนนะครับ เจ้าต้นนี้ที่จะเอามาแนะนำเนี่ยครับน้องมีชื่อเป็นมงคลว่าเจ้าต้น aglaonema ประกายเพชรครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆรับชม นี่นะครับ ประกายเพชร ครับผม สวยงามไหมครับ ประกายเพชรเนี่ยนะครับลักษณะเด่นของเจ้าต้นประกายเพชรจะออกเป็นแนวสีหวานสีเย็นๆตานะครับถ้าอันนี้จะออกเป็นแนวสีชมพู กับเขียวอ่อนหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่า น้องอยู่ร่มนะครับบางประกายเพชรก็จะเป็นสีเขียวอ่อนซะเยอะนะครับอย่างเช่นใบนี้นะครับเนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆใบเนี้ย แต่ว่าอันนี้ร่มเยอะหน่อยก็จะน้องออกออกจะเป็นกัดสีสีชมพูหน่อยนะครับกระดูกใบเป็นสีชมพู เนี่ยครับประกายเพชร นะครับ สวยนะครับปลูกต้นเดียวก็สวยแล้วครับเนี่ยอันนี้คือต้นเดียวนะครับ ประกายเพชร ครับผมสวยงามนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆชมอนอกจากประกายเพชรแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีต้น aglaonema ที่ผมเคยทำคลิปไปเป็นยี่สิบกะรัตนะครับ แต่ยี่สิบกะรัตของที่นี่จะเป็นแบบเลี้ยงแบบเป็นฟอร์มกอนะครับเดี๋ยวให้ชมยี่สิบกะรัตฟอร์มกอ เนี่ยครับเพื่อนๆสวยนะครับ ลักษณะเด่นของยี่สิบกะรัตที่ผมเคยแจ้งนะครับมันน้องจะมีสามสีนะครับสีเขียวสีแดงแล้วก็ สีขาวนะครับอยู่ในใบเดียวกันนะครับสามสีตามสไตล์ครับ นี่ครับยี่สิบกะรัต สวยงามนะครับ ครับผม กอนี้ประมาณสักสามต้นนะครับ สามต้น ยี่สิบกะรัตกอนี้ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมชัดๆนะครับ คือจริงๆยี่สิบกะรัตถ้าสมมุติว่าโดนแสงน้อยเนี่ยครับน้องจะออกสีเยอะแต่ถ้า โดนแสงเยอะน้องก็จะเป็นสีเขียวซะเยอะไปนะครับ ใบน้องใหญ่ได้อีกนะครับอันนี้ยังยังไม่ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับถ้าต้นสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ย น้องจะใบใหญ่ ได้อีกครับ เดี๋ยวให้ชมประกายเพชรอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่ประกายเพชรนะครับ ครับเพื่อนๆก็อย่างที่บอกนะครับขึ้นอยู่กับแสงกับการจัดวางของพื้นที่นะครับลักษณะของ aglaonema ก็จะโชว์ลักษณะเด่นของเขาออกมาไม่เหมือนกันในแต่ละต้นนะครับ ครับผม เอาละครับแล้วก็คลิปนี้ก็เลยจะขอให้เพื่อนๆชมเจ้าของเจ้าของเจ้าของช่องตัวจริงหน่อย มาเดี๋ยว มานี่ เอ๊ะ สุกัสไปไหน <laughs> อันนี้เจ้าของช่องตัวจริงครับผม เจ้าแชมป์ครับตัวนี้ที่อยู่ในรูปอะครับ เป็นสุนัขพันธุ์ พันธุ์แจ็ครัสเซลนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ ชื่อแจ็ค ชื่อเจ้าแชมป์ อ่ะ สุกัสมา ตัวนี้เช่าชื่อสุกัสนะครับ แชมป์แชมป์กับสุกัสนะครับผม ตัวเมียครับ ตัวซ้ายนะครับผม ลาเพื่อนๆด้วยเจ้าของคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า treeonetree Garden home สวัสดีครับ บ๊ายบายกันเร็ว บ๊ายบาย